เฮ้ยโซ สวัสดีป้าลุงพ่อๆกับสองน้องมิตรป้าลุง
สวัสดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องไม่มีฝากติดตามช่องไม่มีเด้อ
อือหือ สองไม่มีว่าซั่น อือหืองัดกันเลยทางนั้นป้าลุง
แซ่บแซ่บ
แซ่บๆตำมาม่าป้าลุง
จีดเน้นๆเลย
แม่น
อือหือ
เอาพระยาเขา
ตำมาม่าเลยป้าลุง
ไปสาเบิด โอ้
ปาดโต
ไปสะเบิดเลยจะอ่อนน่ะ
แม่บ่ได้คาตะกล้องมานำบ่แม่
เอา เอาสิไปเอาให้
อือหือป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
ไฟสายแมันเบิด
เด้อไปยังไง
มากินน้ำกันเด้อป้าลุงเด้อมาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ
ไม่ใหญ่เด้อกินตำ
่
อืมกัน
หมี่น้ำกันเด้อ
กินตำหมี่น้ำกันตำหมี่ใส่ ลูกศิษย์นะสั่นป้าลุง
อีดอยเขาก็อยากทำบ่ล่ะ
อัน คนงานคนดินเฮาป้าลุงคนดินเขาในเฮือน ยังบ่ทันแล้วป้าลุง คนดินเขาในเฮือนยังบ่ทันแล้วสั่นป้าลุง เด้ยังบ่หลายป้าลุงบ่แล้วก็ กินนั่นมาม่าแล้วก็ตำมาม่าแล้วก็ต่อเลยป้าลุงคนดินต่อ ชอบก็กินน้ำขาวน้ำขาวบ่ลูก เฮ้
อย่าอย่า
บ่โซ
โชค
เด็กก็ไป
ป้าทีมงานเฮาป้าโชคน้อยก็บื้นใส่ผู้เบิ่งแหน่ผู้
แซ่บรีบมาลุงไหม มาเด้อปะลุง
ผู้ เฮ้ย ตามีใส่ลูกชิ้นตอนได้สิเบิดก่อนเนาะ
ลูกซี่แน่นอนเบิกค่ะ
มีแต่ปีนกับปีนว่าซั่น
ลูกซี่
ฮะ
เรื่องคนมากินลูกซี่
ว่า
ลูกศิษย์แซ่บ
น้องเจยลูกชิ้นว่าซั่น
หนึ่งสิ
เฮ้อโทษคาง โชคข่อยกับคาง มาดิ <coughs> เก่าทั้งน้อยนะ บ่เอาง่ายนะ
ไม่ต้องทำอะไรแบบว่า
เอาพะอยากเขาก็กิน อืม เลย โอ้น้องมีเขาน้ำหลัง
ขันล้างไปลุงอื้อหือ
เกือบเกือบบ่ทันลูกศิษย์หนูจ้ะ <laughs> ลูกศิษย์โลหนึ่ง
เพื่อนตอนพูด พูด
สวัสดีป่าลุง
ตอนนี้มี
ตำมียั่วยั่วลูกศิษย์หลายหลาย
มาเด้อกระตามาเด้อ
มาเด้อ
เจ้าบอกกินดิแม่
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อกินตามกัน
แม่นตำมี ตำมีสู่ทีมงานคนดินเขา
แซ่บ แม่นทีมงานคนดินครับป้าลุง
แม่น ตอนตอนอยู่ที่เมตาก็กินกินไปแล้วกระแลม
ป้าลุงมาจุกทุกคน
กระแลมเย็นเย็น นี่ก็เล่ดีโดเย็นเย็นรอถ่าอยู่ผู้ได้เพชร
เนี่ยป้าลุง
แม่นผู้ได้เพชร
ขายเด้ออันละพันอันละพัน
<laughs> เจ้าออนขายเด้อว่าสันอันละพันอันละพันเลยนะ จะออนว่าหยอก ไปขายทีมงานคนดินทำกันแล้วแหละ
ญาติแจกอื่นอยู่แล้ว
ง่ายย่านที่งานคนดินกระจ้างเลยแหละ
ว้าโธ่ โอ้ น้องอ้อยว่าย่านแตกวุ่นเลยว่าสันบ่มีเงินซื้อ
มือ มือนี่ก็มือละพันบาทเอ้าบาทนี้คนจ้างก็เจ๊งเลยแหละ
กีมาบอกขายพันบาทเท่าขายพันกี่
<laughs>
ฮะแต่ถ้าอยากได้พันบาท
อ้าว
ก็อยากได้พันสี่
ถ้ากูบ่ให้แล้วบริจาคพันบาท
โอ้แซ่บๆวะโทษบางไหนส่งหน่อยฮะ
นั่น โชคว่าอย่าเถียงกันหลายโชคว่า
โอ้ ส่งอยากไป โอ้ยลูกข่อยก็อยากกินน้ำ
โชคอย่ามากินน้ำข่อย
แล้วแต่เศษ
อืม
แล้วแต่เศษไปลุงเลย
อืม
ลูกชิ้นเบิดเลย
อืม สิ้นเบิดแล้วก็จะเลือดแต่ชิ้น
เสียเรื่องเรื่องนี่บอยลูกชิ้นเด้อบอกออกเล่น
หัวควันอีกเชียว
แม่เก็บมั้ง
แม่ หัวควันอีก แฮ่แฮ่ว่าสันโชคว่ะ
อ่า
นั่น อ้าหึน
บนแบบคนก็ได้
เอออยากน้ำเขาบอกเออ
โชคก็อยากกินน้ำ
เออ
อยากเลยอยากเขาแห้งบ่บ่
อยาก
มาลูกมา
อยากบ่ อยาก
ยิ้มอีกเอ้ยช่างเด้
อ้าวผู้ลังคนเส้นอันอันผู้ลังคนลูกศิษย์เบิดอยากล่าเลย
ลา
ลูกชิ้นเบิดไปลุงเลย
แม่น่ะมาค้ำนะเออเอามาพ่ออยากเอามากินกับเขา
อ่า
อ้าวน้องน้องกินเสร็จแล้วบานนี่เด้ดิโดน่ะ
อย่างก่อน
เออ
เส้นยังเต็มถ้วย
เซ็ตหมูวัดคักๆนั่น
เส้นยังเต็มกระตุก
ไม่ซีมือแม่ตาบ่แซ่บบ่วะ ไม่สิบ่เบิด
เออโชค
กินลูกชิ้นก่อนเสร็จไปลุงเลย
เฮ้ย
กินน้ำสียัง
ใช่อยู่
ให้คนละอันก่อน
ใช่อยู่ ใช่อยู่ห้วย
เอาสียังเจ๊
มันคือเบิร์ด
เขียวเขียว
เขียวเขียว เขียวครบได้
แม่เอา ฮะ
น่ะ กินดีโดอ่างนี่แหละ
เอานี่เอาเอาให้เราเอา
กินดีโดอ่างโซกโอ้ยมันเย็นบ่ต้องหาเนาะ
กินบ่ได้ดอก
กำก็บ่ได้แล้วนั่นโอ้ยกินบ่ได้
เดี๋ยว ไม่ออกแบบมันทำบ่ได้
ต้องเพิ่นจะปา
ตัวนั้นมันก็ไปอ้านั่นนั่น
อื้อหือ
นั่นบริฟ้าแล้วเสียกับบ้าคือนะแตกวุ่นเลยลูกชิ้นเบิด
เอามากามกามหนาว
สิ้นเบิดเลย
เด้น่ะข้าวน้ำอยากมองบายข้าวก็บายโลดน่ะ
คนเฮาก็ หายเบิดเลย
ใส่เด็กมาแกะ
สาโศกน้อยก็ดิ โศกน้อยก็อยากนั่ง
อืม
มาเด้อมาเด้อ ตามีมา
ทำมีเด้อ
มือมาคุ้มมา
สลัดมาได้สลัด
สวัสดีพี่น้อง
มันคือบ่เบิดเลยนี่
อืมน้องแหน่โศกน้อยก็ได้โอ้โอ้ยหลาน
เย็นเขียว
มามา
มาเริ่มมาเริ่ม
มาไปไปไปยังมากินนี่
มึงไงไปลุง
อ้าว
ได้แต่เสร็จมี
มันคือบ่เบิด
แซ่บขนาดปะลุง เอาแหละ
ไปเด้อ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 มือมาแม่
เหลือแต่เส้นนี่ เอาเสียง
สิ้นเบิดปุบคนก็ให้ปรับ
เอาเดียวแดงนะแม่อะ
อ๋อ
แล้วก็ไปสอน
ลูกซีนเบิดลูกคนหายไปลุงเอ้ย
กินได้ปะลูก หืม
แล้วกันบาด
เอาเอาลูกชิ้นหลายบอก
แม่เมื่อหนาช่องซ้ายสีตั้มแต่ลูกซีนแหละ
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเออเออ
พอลูกซีนแพงอยู่บ้านเฮา
เออ เออ เออเย็นเด้
บ้านห้าทงหนึ่งห้าสิบบาท
อ้าว โชคเราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่
อย่าคึงนะลูก เอาไงแม่ฮะ
จับเบื้องนั่นจับเบื้องนี้
มันเย็นทงหนึ่งห้าสิบบาทลูกซีนบ้านเฮา
อืม
อันอยู่บักสองมากะ
อาหารบอกเบิดว่ะ
สิบสี่พันสิบสองพัน
สี่สิบกว่าบาท
ไป
บัดเอาเนี่ยฮะ
มันก็มาเล่ามาเลย ว่ามันก็มาขัดกันมาอะไรว่า
มา
กูว่าแล้วมึงอื่นมาขัดแล้วก็มึงจะกินอันยังน้ำเขาอ่ะ
ว่าเดี๋ยว
มึงคือกินบ่อ่ะ
กินบ่ตามเม
กินบ่ไหมแม่
ฮะ
ดูได้
เดี๋ยวมากินปลาแดกไปละ
เซ็ต
อืม
กินไม่ได้เออแต่กินไม่ได้
มามา
กินปลาแดกไม่ได้
แม่คารามประเด
ได้ไม่ใหญ่จะมาเลย
ควรไปกินได้บ่
เขาไปเลยเพื่อหมอว่ามึงอ่ะเขาต้องมาช่วย
คารามไปแดกบ่นี่น่ะ
อืม
บ่แน่กินรอดจ้ะ
เอามาลุยค่ะ
เขากินมั้ง
เฮ้ยขาทั้ง
พวกเขาไปทำทำมัน
ขาทั้งช้ำนิ้ว
ไปฉันเลย
จะไว้หนุ่งเสือให้นะทั้งหน้าไปทั้งหลัง
ผมเอง
บ่ ย่านเขาเห็นหน้าเอิกนะ
เนี่ยเขาเห็นหน้าเอิกบ่จ้ะ โชคน้อยกับบางแน่ผู้ไม่ไม่ใหญ่ผู้บางแน่ผู้กัด
อย่าหูได้เบิด
กัด บัด
เห็นเป็นเจ้าหัวใช่ผม
อยู่ได้เบิด
บัด บัดสบายดีป่ะ
มันก็กัด
ใช่ละนอกนะผม
ลุงดู
สบายดีปะลุงสกอตี้จะกินนะ
สบายดีป่ะลุง
มือโซ่
สวัสดีป่าลุงดูลูกเห็นอะไรสวัสดีป่าลุง
สบายดีปะลุงดูจะกินนะ
เพชรอ่ะ
สบายดีป่ะลุง เห็ดมือได้
ใช่
มือได้จ้ะ
จะเอา
ใช่
นก
มือนบนะแม่สบายดีปะลุงป้า
นกไป
นบ
กัน
มาก่อน
ป้าสกอตจะสบายดีปะลุงก่อนจะกิน
อืมเป็นบอ
มึงก็กินบ่อันนั้นอ่ะ
เป็นบ่
ไอ้บอกเลยอ่ะ
ปงทะก้อนอันเออ
เออป้องให้ก่อนสบายดีปะลุงก่อน
นบมือ
มันก็เป็นแหละบักเบิดเป็นสิบเป็น
อืมมันได้เป็น
จะไปได้ปลาลุงจ้ะเอาน้ำ
สบายดีป่ะลุง
อ่า
น้อย เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้ว
อ้อยอ้อย อ้อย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 
อ้าว เขียวมาห้อง
เอาเสือมาห้องไว้ น่ะจับเบื้องนั่นเบื้อง
มันก็อันเหรอ
มันเย็นนะครับเสือ
นี้
มันเย็นเลย
มาห้องมาทางแบบ
มันก็อัน
กิโลกิโล นี่เลย
อืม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 
อืมอืมหายเลย
ยังเลย
อืม
อืม มันเขาน้ำหลัง
เบิดไปทงหนึ่งปะลุง
เบิ้ลน้อยเขาน้ำหลัง
เดี๋ยวก็จะออกดูดอก
อ่ามาห้าตอนลูกชิ้น เอาขึ้นมาก่อน
ตัวอยู่ที่ด้วย
แซ่บๆมันห่วย
เออ
มาต้าเนอะว่าเส้นสิบ่เบิดเบิดคือกัน
มึงบอกกินเหรอฮะ บวงตัก
คนงานเขานั่งอยู่ทั้ง
ก่อน
นั่งพักผ่อนไปลุง
งานคือตลาด
แม่ว่านั่งบักป้อนน่ะนั่งกินดีโด <laughs> โอ้ปีนแล้วนั่งกินดีโดผู้ผู้นี้นั่งแนวนี้ผู้นั่งนั่นแนวนั้น โอ้นอนกินอีกบ้านพระเอก โอ้ อืม
พระเอกนั่งสองจ้างก็สองสองสอง
อ้าวสองสองกับสองสาม
สองสองกับสองสาม
สองสองก็มีบ่นึกว่าบ่มี
ช่องช่องช่องหา
แล้วบอกไปสวัสดิ์อยู่คุณแล้วแคมหัวคุณแล้วบอกบังคับมา
เออช่องหมา
อืม
ใช่ปะ
อืม แซ่บบ่ลุงเอ้ย
ฉันมีที่
เด้อปลุงมานี่ก็สมมาพักควรและแม่ตาสิได้ขอลาจบคลิปไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่เช่นเก่าเช่นเคย
เที่ยงเลยปะลุง
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชม
ตั้งแต่ ตอนมาอันนี้
ละลายซ่องของน้องมีดแล้วก็ซ่องแม่ตาซ่องบ่อตานำ
ตาแหละปะลุง
แม่นซ่องน้องออนนำสัก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องวินเด้อป่าลุง
แม่นอย่าลืมเข้ามาหาดูหาชมหลายๆเด้อสามสี่ซ่อง หน้าร้านนี่นะสิเงยหัวบ่ขึ้นแล้ว
แม่นไม่แต่ก้มหัวเลยเด้อปะลุง
มีแต่ก้มเลยเงยข้อบอกขึ้นช่วงนี้ข้อผ่าข้อเน็บน้ำเอฟซีทุกๆท่านหลายๆเด้อขอบคุณลงหนาจ่ายบายสบายดี
แม่น แม่นปะลุง
ไปดีดูบัตร